สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลามีการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ ด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube เจ้าปู่ Channel ได้พูดไว้ดังนี้ครับ บอกเลยว่าเป็นแผนตื้นมาก มีการยุแยงให้ยูทูบเบอร์กับลุงพลแตกคอกัน ยุแยงให้พระกับลุงพลน่ะแตกคอกัน คนที่สร้างความเดือดร้อน หรือปัญหาให้กับลุงกับป้า มันไม่ใช่พระยูทูบเบอร์ แต่มันคือบ้านสามหลังนี่แหละ สางเน่า กระเปด กระหังหน้าขาว ถ้าคุณไม่ฟังตำรวจ หรือคุณไม่มีจิตใจที่จะโยนความผิด หรือหาแพะรับบาปเนี่ย ลุงกับป้าก็ไม่เจอปัญหาการที่บอกว่าเป็นพระ เพราะเสนอให้สร้างพญานาคทำให้ลุงพลน่ะต้องเจอกับปัญหา เจอคดีอื่น ก็ไม่เกี่ยว ทำไมถึงบอกว่าไม่เกี่ยว ตอนที่ยังไม่สร้างพญานาค พวกมึงก็สร้างปัญหาให้เขาแล้ว ขนาดแม่โสระพี พวกมึงน่ะก็เริ่มโจมตีแล้วว่าสร้างความงมงาย มึงหาอ้างว่าเขาน่ะตั้งเจ้าแม่ขึ้นมาเพื่อขายดอกไม้ธูปเทียน ตอนนั้นน่ะยังไม่สร้างพญานาคเลย ตอนนั้นก็มีปัญหาแล้ว ไม่ได้เกี่ยวกับว่าพอสร้างพญานาคแล้วสร้างปัญหาให้กับเขา ไม่เกี่ยว ตั้งแต่พวกมึงน่ะออกมาบอกว่าสงสัยเขา พวกมึงก็ได้ก่อปัญหาให้กับเขาแล้ว หลังจากนั้นน่ะมึงก็สร้างปัญหาให้กับเขาเรื่อยๆ หลังจากนั้นก็ก่อปัญหามาเรื่อยๆ ตั้งโดมเจ้าแม่โสระพีก็ก่อปัญหาให้เขา เขาจะไปทำบุญ7วัด9วัดก็ก่อปัญหาให้เขา เขาเปิดรับบริจาคสร้างศาลาวัดภูหลวงก็ก่อปัญหาให้กับเขา ทั้งๆที่ตอนนั้นน่ะเปิดรับบริจาค หลายๆคนออกมาแสดงความคิดเห็นออกมาวิจารณ์ว่าการเปิดรับบริจาคมันเป็นปัญหา ไม่ว่าเจตนารมณ์ของเราน่ะมันดีเพื่องานบุญ แต่ปัญหาเรื่องเงินจะก่อให้เกิดปัญหาสุดท้าย ตรวจสอบทุกอย่างโปร่งใส ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube อาจารย์พิรชัดได้พูดไว้ดังนี้ครับ สิ่งที่เราจะมาขยี้ในวันนี้ คลิปเสียงต่อไปนี้เป็นเสียงของผู้สูญเสีย ใครได้เห็นคลิปนี้ก็คงจำได้ว่าลักษณะท่าทางอาการ การพูดการจาของผู้สูญเสียเป็นไปด้วยความที่มีความกังวล ลักษณะอาการที่พูดน่ะไม่ได้บ่งบอกว่าเขากำลังโกหก อันนี้สำคัญ ภาษากาย ภาษาคำพูดสีหน้าท่าทาง ไม่ได้บอกว่าเขากำลังพยายามโกหกในการสัมภาษณ์ดังนั้น หลักฐานนี้มีความสำคัญยิ่งว่าน้องหายก่อน 9 โมง ส่วนการรับรู้ของคนนั้นต่างกัน มีคนเห็นพี่หาน้องตั้งแต่ 8:30 น.แก๊งจำปาก็มารู้ว่าน้องหายก่อน 9 โมง ย่าอาชิมารู้ว่าน้องหายตอน 9 โมง ป้าแตนน่ะมารู้ว่าน้องหายตอน 9:30 น.แต่คลิปนี้แม่ยืนยันว่าน้องหาย 9 โมง ในคลิปผู้สูญเสียให้สัมภาษณ์ด้วยหน้าตาที่มีความกังวลใจ เศร้าเป็นการตอบที่ชัดเจนว่า เขายืนยันคำพูดของพี่ คำพูดว่าเผลอหลับไป 10 นาที ตื่นมาน่ะ 9 นาฬิกาหรือ 9 นาฬิกา 1 นาที เป็นช่วงที่พี่น่ะไปพบกับป้าแตน แล้วป้าถามว่าไปทำยังไงน้องจึงหาย ปฏิกิริยาของคนเป็นพี่ ตอบว่าดูมือถือ เผลอหลับไป 10 นาที ตื่นมาก็คือ 9 นาฬิกา แม่ยกคำพูดของพี่มา พี่ไปพูดกับป้าแตนก่อน แต่ต่อมาน่ะ แม่พยายามบอกสังคมว่า จริงๆเขาให้โกหกว่าหลับ จริงๆน่ะไม่ได้หลับ เชื่อว่ามีการแปรปรวนปรุงแต่งภายหลัง หน้าตาไม่ได้บอกว่าพยายามจะโกหกในที่สุดแล้ว เมื่อทุกอย่างเป็นไปตามนี้ มีคนบอกว่าจริงๆแล้ว ก็คือคำว่าเผลอหลับหรือเพิ่งมารู้ตัวเนี่ย อาจจะเป็นจริงก็ได้ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube เจ้าปู่ Channel ได้พูดไว้ดังนี้ครับ ผมเชื่อว่ามันเหมือนมีการรู้กันว่า เฮ้ย 1 ปีเนี่ย เดี๋ยวจะแขวนนะ มึงต้องใส่ชื่อลุงพลไปก่อนละกัน เพราะว่าถ้าคดีนี้พิสูจน์ได้ว่าน้องไม่มีคนฆ่า ขึ้นไปตายเอง พ่อแม่ก็จะซวยด้วย จะไปทางไหนก็ซวย จึงซวยที่ลุงพลทีนี้น่ะ จึงให้ลุงพลเป็นฆาตกรไปก่อน ลุงพลก็งงสิ อะไรวะ 2 เดือนกูวิ่งให้ ทำแทนทุกอย่าง นั่นก็พ่อแม่ ญาติ ก็ป่วยกันระนาว เหลือลุงพลคนเดียว วิ่งตาเหลือก บางคนก็ไปนั่ง รับเงิน อยู่ เงินเข้า เงินเข้า ลุงพลไม่อยากทำก็ต้องทำ ตำรวจมา ลุงพลก็เป็นคนต้อนรับ ยังพาไปชันสูตรนิติเวชตรงนั้นตรงนี้ ลุงพลนะ ไม่ใช่พ่อ ทำขนาดนี้น่ะ มันเหมือนพ่อละนะ ส่วนพ่อเป็นไงล่ะ หมดแรงไม่สบาย เคยคิดว่า หรือเขากำลังให้ลุงพลติดเบ็ด เหมือนจะล่อให้ลุงพลน่ะไปติดเบ็ด อยากให้ลุงพลไปสัมผัสร่างน้อง ไปนั่นไปนี่แบบว่าหลานเอ้ย ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวลุงกำลังหาทางช่วยอยู่นะ สมมติว่า มือไปแตะ พินาศเลยครับ เหมือนขุดบ่อล่อปลา ให้ลุงไปติดกับ ให้ลุงพลน่ะไปมีลายมือในตัวน้อง ด้วยเหตุที่รู้เท่าไม่ถึงการ เก็บของใส่กระเป๋าเป้ ให้ลุงพลเอาไป ดีที่ว่า ลุงพลน่ะบอกว่ามีคนจัดให้จึงรอดตรงนี้ เพราะว่า เฮ้ย ลุงพลทำไมรู้ว่าต้องเอาเสื้อผ้าไป ถ้าเอาเสื้อผ้าไปแสดงว่ารู้ว่าเด็กไม่ได้ใส่เสื้อผ้า หรือถ้ารู้ว่าตายแล้วไม่ได้ใส่เสื้อผ้า ก็เอาเสื้อผ้าไปเปลี่ยนไม่ให้อุจาด อย่างนั้นหรือ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube เจ้าปู่ Channel ได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้จะมาอธิบายเรื่องของพระอาจารย์พล มันใส่ร้ายป้ายสีพระ ด่าพระ แต่มันพูดในทำนองที่ไม่ใช่เรื่องจริง แต่ผมก็พูดในรูปแบบ ไม่ได้เข้าข้างพระ 100% พูดแบบเป็นกลาง พูดจากความรู้สึกของผมเป็นกลาง เรื่องของพญานาคที่มันบอกว่าทำไมพระต้องมายุ่งทั้งที่ มันไม่ได้อยู่ในวัดท่าน แต่ทำไมท่านต้องมายุ่ง มันบอกว่าท่านน่ะแสวงหาประโยชน์ ตรงนี้หรือเปล่า ถ้ามองแบบเป็นกลาง 1. ท่านไม่ได้ประโยชน์อะไรจากตรงนี้ 2. ต้องมาถูกด่าถูกว่าถูกโจมตี แต่ทำไมท่านต้องยุ่ง เพราะว่าเงินนั้นมันเป็นเงินของผู้ใจบุญ เงินของ FC ที่บริจาคเข้ามาเพื่อสร้าง ท่านไม่อยากให้ศรัทธาและเงินของ FC ต้องสูญเปล่า 1. คือเงินของ FC ไม่ต้องสูญเปล่า ศรัทธาของ FC ไม่ต้องสูญเปล่า ความตั้งใจของ FC ที่อยากเห็นพญานาคหรือ เห็นองค์ปู่ปริจิตรประดิษฐานอยู่ตรงนั้น ท่านไม่อยากให้สูญเปล่า แล้ว มันก็เป็นตำนาน เป็นประวัติศาสตร์ เป็นสัญลักษณ์บ่งบอกถึง ธรรมะย่อมชนะอธรรมเสมอ ถ้าองค์ปู่ปริจิตรอยู่ต่อตรงนั้น นั่นคือตำนาน ธรรมะชนะอธรรมเสมอ เหตุผลหลายๆอย่างที่ท่านต้องปกป้อง ให้ลูกหลานเห็นว่าความดีอยู่เหนือความชั่ว ท่านจึงต้องปกป้อง แต่ กระหังหน้าขาวออกมาใส่ร้าย มาว่าต้องการประโยชน์มันใช้คำพูดเห็นแก่ตัว มันเปรียบว่าถ้าไม่ได้อยู่ในบ้านของท่าน ท่านไม่ต้องยุ่ง ไม่ต้องมาสนใจ ถ้าทุกคนคิดเหมือนมัน สังคมเราจะอยู่ยังไง ที่ต้องออกมายุ่งเพราะอยากเห็นสังคมที่ดีกว่านี้